สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็มาพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีมัดหมี่คือกันแหละพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ มันมัดหมี่ลายลายขอขันพี่น้อง บ่แม่นบ่แม่นขอพระราชทานพี่น้องอันนี้เป็นหมี่ขอขัน เฮาคนแบบธรรมดาพี่น้องอันนี้บ่คนแบบมีลายพี่น้อง เป็นหมี่ เป็นหมี่ จักลำก็ยาย
สี่สิบเก้า
เป็นหมี่สี่สิบเก้าลำอันลายนี่ เป็นหมี่ชิ้นธรรมดาพี่น้องมันเป็นหมี่สี่สิบเก้าลำขอขัน เฮาก็เฮ็ดหม้องนี้เฮาก็สิขันไว้ล่ะพี่น้อง หม้องนี้เฮาขันไว้ สิเป็นมันก็สิมัดจุดนี่ใส่นี่ใส่นี่นะพี่น้องมันมัดทันแล้ว เฮ็ดเป็นจุดจุดใส่นี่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  สิใส่นำช่องว่างมันนี่ล่ะพี่น้อง ใส่นำนี่ล่ะ อืมกันใส่มัดทันแล้วพี่น้อง มีขอขันยายรัตมันมีก็ถ่ายเบิ่งหมดสุดลายสุดสีคือเก่าเลยพี่น้อง มีลูกค้าสั่งว่าเฮ็ดสีใดลายใดก็เฮ็ดให้ได้หมดทุกสีทุกลายคือเก่าล่ะพี่น้องสั่งมาโลด อันนี้เป็นหมี่ขอขัน ขอขันในตัวพี่น้อง ห่าลางคนก็สั่งแบบขอเพิ่นสิเอาไป ขันทางนอกก็ได้พี่น้องขอแบบโบราณไปขันหาแนวหาแนวอื่นหาได้ทางอื่นขันเอาก็ได้พี่น้อง แล้วแต่สิสั่งมาพี่น้องสั่งแบบใดก็เฮ็ดให้หมดได้หมดแหละพี่น้อง ขันแบบในขันแบบในตัวก็ได้ขันแบบบ่ในตัวก็ได้พี่น้องเฮ็ดได้หลายทุกรูปแบบ เฮ็ดได้หมดทุกสีทุกลายทุก อย่างล่ะพี่น้องหรือว่าอยากได้เป็นผ้าถุงที่ทอแล้วก็มีคือกันเด้อพี่น้องเด้อ อยากได้ผ้าถุงที่ทอแล้วหรือว่า เอาหัวหมี่ไปมัดเองพี่น้อง เอาเอาหัวหมี่ไปมัดเอง ยายแบเฮาสิได้เฮ็ดจุดใส่นี่อีกอยู่เดะยายแบ เฮ็ดใส่นี่นำอยู่ที่หม้องกลางๆนี่
อืม
หนึ่งจุดนี้จุดนี้ใส่นี่พร้อมใส่นี่พร้อม จุดนี้ ที่ได้ใส่นี่นำอยู่จุด เดี๋ยวมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อรืนก็สิหาแนวใหม่มาถ่ายเบิ่งไปเรื่อยคือเก่าล่ะพี่น้อง กดติดตามคลิปตอนต่อไปนำเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังแรงใจให้แหน่เบิ่งแล้วก็ คอมเมนต์ใต้คลิปนำเด้อพี่น้องเด้อว่า อยากให้ยายรัตมัดหมี่ถ่ายลายใดให้เบิ่งแหน่ก็ได้ ก็เฮ็ดให้เบิ่งหมดทุกแนวล่ะพี่น้องลายใดก็ได้วิธีคนก็เฮ็ดให้เบิ่งแล้ววิธีมัดก็เฮ็ดให้เบิ่งวิธีย้อมก็เฮ็ดให้เบิ่งแล้วพี่น้อง วิธีปั่นหลอดวิธีเฮ็ดหยังก็เฮ็ดให้เบิ่งแล้วติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งย้อนหลังให้เด้อพี่น้อง ยายรัตมัดหมี่อยู่ช่องในอยู่อยู่ในช่อง YouTube ล่ะยายรัตมัดหมี่ล่ะพี่น้องมีเฮ็ดมีให้เบิ่งหลายช่องทางอยู่พี่น้อง ในเพจในเพจใน YouTube มีในหยังมีหมดล่ะพี่น้อง เบิ่งย้อนหลังให้เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่กดติดตามให้นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ